สวัสดีค่ะนักเรียนคาบที่แล้วนะคะ เรามาจำแนกส่วนประกอบของประโยคกันใช่ไหมคะ ซึ่งการจำแนกส่วนประกอบของประโยคก็จะมีประโยคสองส่วนกับประโยคสามส่วนใช่ไหมคะ ความหมายของประโยค ประโยคนะคะ ความหมายของประโยคคือ คำหรือกลุ่มคำ คำหรือกลุ่มคำ นำมา รวม กัน ทำให้ เกิดประโยค ที่สมบูรณ์ โดย มีภาค ประธาน และก็ภาคอะไรคะ ภาคแสดง นะคะ อ่า นี่ก็คือ ความหมายของประโยคนะคะ อ่า ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างของประโยคกัน อ่า ครูให้ตัวอย่างมานะคะ ให้นักเรียนมาแยกแยะซิว่า ส่วนประกอบของประโยคเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ ส่วนประกอบของประโยคคือจะมีอะไรบ้างคะ ส่วนประกอบของประโยคจะมีประธาน ขยายประธาน กริยา ขยายกริยา กรรม ขยายกรรม ใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะเป็นประโยคสองส่วนกับประโยคสามส่วนที่ครูได้พูดไปเบื้องต้นแล้ว อ่า ทีนี้นักเรียนลองมาแยกซิว่าส่วนไหนเป็นประธาน ส่วนไหนเป็นกริยา และส่วนไหนเป็นกรรม ส่วนไหนเป็นส่วนขยายนะคะ อ่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนสังเกตคำนะ อ่ะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังก่อน อ่ะ ธรรมชาติ มองเห็นไหมคะ ธรรมชาติ ยามเช้า สวยงามและสดชื่น ดอกกุหลาบ ในสวนบานสะพรั่ง หมู่แมลง บินตอม บินตอมเกสรดอกไม้ เด็กๆช่วยกันพรวนดินรดน้ำต้นไม้ ทุกวันจนงอกงาม นี่คือบทความของ คุณนฤพรนะคะ นฤพร รุจิเรศนะคะ เราต้องให้เครดิตเขาด้วยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูซิ ประธานมีอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนสังเกตคำ จะมีประธาน ครูบอกว่ามีอะไรบ้าง มีประธาน อ่ะ กริยาหลักๆก่อน มีกรรม ต่อไปเริ่มใหม่เป็น ขยาย ประธาน ขยาย กริยา ขยาย กรรม อ่า นักเรียนลองมาแยกส่วนประกอบช่วยครูซิ ประธานนะคะ คำที่เป็นประธานมักจะเป็นคำนามนะ คำที่เป็นประธานคือมักจะต้องเป็นคำนะ คำนามคือคำที่ เอ้ยไม่ใช่ ประธานคือมักจะเป็นคำนาม อ่ะนักเรียนดูซิว่า ในบทความที่ครูกำหนดให้เนี่ย อันไหนน่าจะเป็นประธานได้ อ่ะ อันแรกเลย คือคำว่าอะไรคะ คำว่า ธรรมชาติ นี่ ให้เรียนรู้ไว้เลยว่าประธานส่วนมากจะเป็นคำนาม คำสรรพนาม คำสรรพนามคือคำที่เรียกแทนตัวเอง เรียกแทนคนอื่น เรียกแทนคนที่เราพูดถึง คุณผมกระผมเนี่ยสรรพนาม คำนามก็คือเป็นคำที่เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของเลย ธรรมชาติและอีก ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ ใช่ไหม ดอกกุหลาบก็เป็นคำนาม หมู่แมลง ใช่ไหมคะ หมู่แมลง เพราะครูบอกว่าอะไร ประธานจะเป็นคำนามและคำสรรพนาม อะไรอีกหนึ่ง หนึ่งอัน คือคำว่า เด็ก เด็ก อ่า ตัดออกแล้ว มีคำว่า ธรรมชาติ ธรรมชาติ อ่ะ ธรรมชาตินะ ธรรมชาติเป็นคำนามเป็นประธาน ดอกกุหลาบเป็นประธาน หมู่แมลงเป็นประธาน อะไรอีกคะ เด็กๆเป็นประธาน อ่ะ ทีนี้เรามาหา หาอะไร หากริยากันนะ อ่ะ เรามาหากริยา อะไรเป็นกริยา กริยาคือความหมายของกริยาคืออะไรคะ คือการกระทำสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม สิ่งที่เป็นการเคลื่อนไหวทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาเรียกว่าคำกริยา การเคลื่อนไหว เป็นสิ่งที่โดนกระทำนะคะ เป็นการกระทำนั่นเอง อ่ะ อย่างเช่นอะไร สวยงามและสดชื่นได้ไหม ได้ว่าธรรมชาติยามเช้า สวยงามและสดชื่น เป็นกริยาไหมคะ เพราะว่าสวยงามมีความสวยงามและสดชื่นนะคะ เอาสีเดี๋ยวนะแป๊บนะ ต้องแยกสีกันนะคะ นักเรียนจะได้จำง่ายๆเนาะ อ่ะ สวยงาม และสดชื่น อะไรอีกคะ มีคำว่าอะไรอีก บานใช่ไหม บานเป็นกริยาทำให้บานเห็นไหม มันเกิดการเปลี่ยนแปลง ทำเป็นการกระทำ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อะไรที่เป็นการเคลื่อนไหวค่ะ มันคือคำกริยา อ่ะ คำว่าอะไรอีก บินตอม ใช่ไหม บิน นะ บิน อะไรอีกคะ เกสรดอกไม้ เด็กๆช่วยกัน พรวนดิน พรวนดินเป็นไหมคะ เป็นไหม อ่า พรวนดินรดน้ำ พรวนดิน รดน้ำ เป็นคำกริยา ใช่ไหม อ่า อ่า เราขีดออกก่อนจะได้ไม่งงเนาะ สวยงาม สดชื่น ไปแล้ว บาน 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 บานไม่พอ อ่า มาดูซิว่าสะพรั่งมันจะเป็นอะไร บินตอม นะคะ พรวนดิน รดน้ำ อ่า ไปแล้ว ต่อไปมาดูต่อ เขาให้หาคำว่าหากรรมนะคะ อะไรคือกรรม ดูในประโยคซิ กรรม คือสิ่งที่ถูกทำนะคะ กรรม อะไรเป็นกรรมคะ สิ่งที่ถูกทำ กริยาคือสิ่งที่ กระทำ กรรมคือสิ่งที่ โดนกระทำต่างกันนะคะ อะไรคะโดนกระทำ ธรรมชาติยามเช้าสวยงามและสดชื่น ดอกกุหลาบในสวนบานสะพรั่ง เป็นประโยคสองส่วน หมู่แมลงบินตอม เกสรดอกไม้ อะไรคะโดนกระทำอะไรอะไร อะไร หมู่แมลงทำอะไร บินตอมอะไร โดนกระทำ เกสรดอก อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน เกสร ใช่ไหม เกสรดอกไม้โดนกระ ทำ เกสร ดอกไม้ อะไรอีก เด็กๆช่วยกันพรวนดินรดน้ำต้นไม้ทุกวันจนงอกงาม พรวนดินรดน้ำ อะไรอีกคะ เป็นกรรมอะไรอีก คำว่า ต้นไม้ ใช่ไหม เพราะว่าต้นไม้โดนกระทำ เพราะว่า ช่วยกันพรวนดินรดน้ำต้นไม้ อ่ะ มาดู ขยายประธาน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขีดออกก่อนเนาะ นักเรียนจะได้ไม่งง อ่ะ เกสรดอกไม้เป็น เกสรดอกไม้เป็นไรลูกเมื่อกี้ เกสรดอกไม้เป็น เกสรดอกไม้เป็นอะไรคะ เกสรดอกไม้เป็นกรรม ต้นไม้ก็เป็น กรรม อะไรอีก อะไรเป็นกรรมอีก มีสองอย่างเนาะ อ่ะ มีสอง สอง สองคำ คือเกสรดอกไม้ แล้วก็ต้นไม้ อ่ะ โอเค มาดูส่วนขยาย ส่วนขยายประธาน อ่ะ นักเรียนก็ต้องมาดูให้มันเชื่อมกันกับประธาน เพราะเป็นส่วนขยายของประธาน นะจ๊ะ อ่ะ มาดู ขยายจะต้องเอาสีเหมือนกันดีกว่า เอาสีส้มเหมือนกันเนาะ จะได้จำง่ายๆ อ่ะ มา ส่วนขยาย เปลี่ยนดีกว่า เอาสีเขียวดีกว่า อ่ะ ส่วนขยายนักเรียนมาดูธรรมชาติไม่พอ ยังเป็นขยาย ธรรมชาติเป็นประธานใช่ไหมคะ ยามเช้าก็ต้องเป็น ยามยอม <laughs> ยามเช้าก็ต้องเป็นอะไร ยามเช้าก็ต้องเป็นขยายประธาน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปแล้ว ธรรมชาติยามเช้าสวยงามและสดชื่น ดอกกุหลาบในสวน อ่า ดอกกุหลาบเป็นอะไร นักเรียนจะต้องมาหา ถ้านักเรียนรู้ว่าคำไหนเป็นขยายประธาน ครูบอกว่าให้ไปดูอะไร ให้ไปดูประธาน อ่ะ หลังคำประธาน มี มีคำไหน อ่า ไปดูเราจะต้องดูหลังคำประธานนะคะ เพราะว่าหลังคำประธานเนี่ยมันเป็นส่วนขยายประธานได้ไหม หรือเป็นกริยา นักเรียนจะต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนยามเช้าเนี่ย ยามเช้าเป็นกริยาได้ไหม ไม่ได้ ถ้ายามเช้าเป็นกริยากริยาไม่ได้ แสดงว่าต้องเป็นส่วนขยายของประธานแน่นอน อ่า ต่อไปมาดูหลังคำดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ อ่า เขาบอกดอกกุหลาบ ถ้าครูพูดว่าดอกกุหลาบบานสะพรั่ง อ่า ก็เป็นดอกกุหลาบ แล้วก็กริยาเลยคือคำว่าบานใช่ไหมคะ แล้วก็สะพรั่ง ถ้าครูพูดว่าดอกกุหลาบในสวนบานสะพรั่ง ในสวนเป็นส่วนขยายของประธาน นั่นก็คือเป็นส่วนขยายของดอกกุหลาบ เพราะดอกกุหลาบเป็นประธานใช่ไหมคะ อ่า เจอแล้วก็คือมีคำว่าในสวน นักเรียนตั้งใจนิดนึงนะ คำว่าในสวนเป็นขยายประธาน เพราะเป็นส่วนขยายประธานก็คือดอกกุหลาบนะคะ ในสวนก็จึงจึงเป็นส่วนขยายประธานนั่นเอง อืม ดูอีกสิ อ่า หาดูอีกซิว่ามีคำไหนที่เป็นส่วนขยายประธานอีกไหม อ่า หมูแมลง บินตอม อ่า หมูแมลงบินตอม หมูแมลงบินตอม แสดงว่าหมูแมลงบินตอมเป็นกริยาเลย หมูแมลงแล้วก็ บินตอมก็เป็นกริยาประธานกริยาเลย ไม่มีส่วนขยายตัดไปนะคะ ต่อไปเด็กๆช่วยกัน ช่วยกันเป็นไหมคะ ช่วยกันเป็นส่วนขยายไหม ส่วนขยายประธานไหม ไม่ใช่นะคะ ช่วยกันก็คืออยู่ใน อยู่ในไหน ช่วยกันอยู่ใน อยู่ในกริยานะคะ แต่ครูไม่ได้เติมลงไปอ่ะ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราอยู่เลยว่าการช่วยกันมันเป็นกริยานะคะ อ่า ขยายแสดงว่าขยายประธานมีกี่คำคะ มีคำว่ายามเช้ากับในสวนนะ ต่อไปมาดูส่วนขยายกริยา ส่วนขยายกริยา นักเรียนจะต้องมาดูว่านักเรียนจะต้องไปดูกริยาข้างบนนะ นักเรียนเห็นกริยาไหม เห็นไหม กริยามีคำว่าสวยงามและสดชื่น บานบินตอมพรวน พรวนดินรดน้ำ อ่านักเรียนมาดูสิ สวยงามและสดชื่น หลังคำว่าสวยงามและสดชื่นมีไหมคะ ไม่มี ต่อไปมาดูบาน บาน บานไม่พอแต่บานอะไร บานอะไรเนี่ย บานสะพรั่งใช่ไหม แสดงว่าคำว่าสะพรั่งเป็นส่วนขยาย ขยายอะไร ขยายกริยานะคะ บินตอม เกสรดอกไม้ เอาไปอย่างเกสรดอกไม้เป็นกรรมนะคะ ต่อไปพรวนดินรดน้ำ พรวนดินรดน้ำ ต้นไม้ ต้นไม้ไปไหน ต้นไม้เป็นกรรม อ่ะ แสดงว่าขยายกริยามีคำว่า สะพรั่ง อ่า ดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยว มาดูตรงต้นไม้สิ ช่วยกันพรวนดิน รดน้ำต้นไม้ เขาบอกว่ารดน้ำต้นไม้ไม่พอ แต่ยังบอกว่ารดน้ำต้นไม้อะไร ทุกวัน ใช่ไหม อ่า รดน้ำเนี่ย รดน้ำ ช่วยกันเนี่ย รดน้ำ ต้นไม้นี่เป็นกรรมนะคะ รดน้ำ รดน้ำไม่พอ ไม่ เขาไม่ได้บอกว่ารดน้ำอย่างเดียว แต่บอกว่ารดทุกวันนะคะ ทุกวันก็เลยเป็นส่วนขยายกริยา เพราะบอกว่ารดน้ำ แต่รดน้ำ เขาไม่ได้บอกว่ารดน้ำต้นไม้อย่างเดียว แต่ว่ารดน้ำต้นไม้ทุกวัน แสดงว่าทุกวันเป็นส่วนขยายของกริยานะคะ อ่า มีคำว่าสะพรั่งกับคำว่าทุกวัน นั่นเอง อ่า มาดูขยายกรรมมีไหม ขยายกรรมมีคำว่าอะไรบ้าง เหลือคำอะไรคะ ยังไม่ได้ไป คำว่า คำว่าอะไรจ๊ะ งอก เหลืออย่างเดียวคือคำว่างอกงาม อ่า งอกงาม แสดงว่าขยายกรรมคือคำว่างอกงามนั่นเองนะคะ อ่า นี่มาดูการแยกประโยคไม่ยากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟัง การแยกประโยคนะคะ อ่า การแยกประโยคนะคะ ก็คือ เดี๋ยวนะ ขีดเส้นก่อน เวลานักเรียนจดเสร็จเนี่ย นักเรียนจะต้องขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ งานของนักเรียนเนี่ย อ่า นักเรียนดู ดูไปช้าๆนะ ประธาน อ่ะ ครูบอกว่าประธานส่วนมากจะต้องเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นคำอะไร คำนาม กับคำสรรพนาม เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องหาคำนามคำสรรพนามให้เจอ ถ้านักเรียนหาคำนามและคำสรรพนามเจอ ให้เรียนรู้ไว้เลยว่ามันคือประธาน ต่อไปกริยา กริยาคือสิ่งที่เคลื่อนไหวทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เป็นการกระทำนะคะ ทำให้เกิด เอ่อ แบบเป็นการกระทำอะค่ะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการเคลื่อนไหว นั่นแหละเขาเรียกว่าคำกริยา เห็นไหมสวยงามและสดชื่น บาน บินตอม พรวนดิน รดน้ำ ต่อไปกรรม กรรมคือสิ่งที่โดนกระทำ นะคะ อะไรก็ตาม อาจจะเป็นคำนาม คำสรรพนาม หรืออะไรก็ตามที่โดนกระทำนะคะ อย่างเช่นต้นไม้ เห็นไหม ต้นไม้เป็นคำนามได้ไหม ได้ แต่มันไม่ได้ขึ้นต้นด้วยคำว่าต้นไม้ดิ มันบอกว่าช่วยกัน พรวนดินรดน้ำต้นไม้ เพราะว่าเราต้องดูบริบทของประโยคด้วย ช่วยกันพรวนดินรดน้ำต้นไม้ พรวนดินรดน้ำต้นไม้ ต้นไม้โดนกระทำใช่ไหมคะ เพราะว่าต้นไม้โดนพรวนดินรดน้ำ เพราะฉะนั้น สิ่งที่โดนกระทำก็ต้องเป็นกรรมนะ อ่ะขยายประธานนักเรียนก็มาดูซิว่าอะไรคือขยายประธาน อันดับแรกนักเรียนก็จะต้องไปดูประธานก่อน และก็ดูคำที่อยู่ข้างหลังของประธาน ว่ามันเป็นกริยาหรือมันเป็นส่วนขยายกริยา ให้นักเรียนพิจารณา เพราะนักเรียนรู้จักความหมายแล้วว่า ขยายประธานกับกริยามันคืออะไร ต่อไปขยาย กริยา นะคะ ขยายกริยานักเรียนจะต้องดูกริยาและนักเรียนก็ จะต้องดู คำที่อยู่หลังกริยาหรือนักเรียนจะต้องพิจารณาประโยคนั้นให้ดีๆ ว่าเห็นไหมเหมือนเนี่ยเห็นไหมทุกวัน ทุกวันอยู่ติดกับรดน้ำไหมไม่ ทุกวันเป็นกรรมได้ไหมไม่ใช่นะคะนักเรียนจะต้องพิจารณาให้เป็นนะลูกนะช่วยกันพรวนดินรดน้ำต้นไม้ถ้าครูพูดว่าช่วยกันพรวนดินรดน้ำต้นไม้จบใช่ไหม จบเลยก็คือรดน้ำเป็นกริยาต้นไม้เป็นกรรมเพราะโดนรดน้ำโดนกระทำ แต่มันยังไม่จบมันบอกว่าช่วยกันพรวนดินรดน้ำต้นไม้ทุกวันเราจะต้องมาพิจารณาแล้วว่าทุกวันมันคือขยายกริยาหรือมันคือกรรมซึ่งมันก็คือขยายกริยาใช่ไหมคะเพราะว่าบอกว่ารดน้ำแต่รดไม่พอแล้วเป็นรดอะไรรดน้ำทุกวันก็คือต้องรดทุกวันเป็นส่วนขยายของกริยานั่นเอง ต่อไปกรรมกรรมคือขยายกรรมพูดผิดอ่ะขยายกรรมคือ คำที่ ขยายของกรรมเช่นกรรมคือคำว่า เกสรดอกไม้อ่ะหลังเกสรดอกไม้มีอะไรไหมไม่มีมีคำว่าเด็กๆเด็กๆขึ้นมาเลยก็คือเป็น ประธานใช่ไหมขยายกรรม ขยายกรรมก็คือคำที่อยู่ด้านหลังของกรรมใช่ไหมคะมันไม่จำเป็นว่าจะอยู่ด้านหลังติดกันเลยนักเรียนจะต้องพิจารณาประโยคอย่างที่ครูได้พูดก่อนหน้านั้นแล้วว่าต้องพิจารณาประโยคช่วยกันพรวนดินรดน้ำต้นไม้ทุกวันจนงอกงาม นะคะเมื่อรดน้ำต้นไม้ทุกวันทำให้อะไรทำให้มันงอกงามเป็นส่วนขยายของประธานเพราะว่าต้นไม้งอกงามนั่นเองนะคะโอเคนะคะนี่ก็จบไปกับตัวอย่างนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด ภาษาไทยนะคะ เรื่องประโยคนะคะ เดี๋ยวครูจะชี้แจงคำสั่งรายละเอียดให้ฟังอีกทีนะคะว่าทำหน้าไหน โอเคไหมคะอ่าวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี